แล้วก็มาติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ นี่เรายังอยู่กันทั้งวันนะครับ วันนี้เนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ น่าจะมีเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้วางแผนการค้นหานะครับ ด้านหลังเนาะเดี๋ยว ไปดูกันนะครับ จะมีทีมค้นหาแล้วก็วางแผนดำเนินการทีละขั้นตอนนะครับ ผม นี่เดี๋ยวเราวางแผนนะครับ ผมกับทีมค้นหานะครับ ตอนนี้นะ
ตรงนี้คือมุมนี้ อืมไล่ตามโค้ง
นี่โค้งอยู่นี่
โค้งนี้นะ
เลยเลยนี่เลยไปอีก
อืม
แล้วก็โค้งนี้ นี่อยู่แถวนี้เราอยู่แถวนี้นี่
โค้งนี้ โค้งนี้แล้วก็มาโค้งนี้อีก
เมนเราจะอยู่ตรงนี้
แปลว่าเราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เลย
ประมาณนี้ มีปากกา mark ไหมครับ
ดินดินสอ ติ๊กติ๊ก
โดยประมาณนะ จะดู
นี่นะครับ หน่วยงานต่างๆนะครับ ก็ได้ มาถึงนะครับผมอันนี้คือ หน่วยฉุกเฉินเนาะอาสากู้ภัยนะครับโศกสมเด็จนะครับ อันนี้น่าจะมาจากสมเด็จนะครับกาฬสินธุ์หรือเปล่านะครับ ผมแล้วก็มีรถเจ้าหน้าที่นะครับ จาก โรงพยาบาลนะครับรถโรงพยาบาลก็มาแล้วนะครับ ผม
ไม่ใช่ครับรถกู้ภัยเหมือนกันครับกู้ภัยครับ
อ๋อเป็นกู้ภัยเหมือนกัน
กู้ภัยกุดว่า
เป็นของกุดว่าอ๋อมาจาก กาฬสินธุ์นะครับ ผมนี่ครับทีมงานนักประดาน้ำนะครับเนาะจาก กุดว่านะครับ
ว่า
กาฬสินธุ์อ๋อ
ว่า
มาเป็นชุดแรก
กู้ภัยอโศก
ทีมทีมไหนบ้างที่มาวันนี้ครับ
กู้ภัยอโศกสมเด็จ
ที่ กู้ภัยอโศกสมเด็จ
ครับและกู้ภัยกุดว่า
กุดว่ามารวมตัวกันเนาะแล้วก็ฝั่งของมุกดาหารด้วยวันนี้มาค้นหาด้วยกันนะครับ ผม อ่าตอนนี้ก็คือ
ถังลม
อ๋อนี่ครับผมทีมงานก็ได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝ่ายประดาน้ำนะครับอันนี้คือทีมทีมค้นหานะครับผม
ว่า
อ่ะนะครับผมก็หลายๆทีมหลายๆหน่วยหน่วยนะครับ ผมก็มาแล้วเนาะวันนี้นะ
แผนก่อนจะบอก ครับเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมแผนก่อนเนาะครับดูแผนที่ก่อน
ครับ อันนี้ก็ทีมงานนะครับผมจาก
อันยกยกถังซอยไปนะครับ
หน่วยประดาน้ำจากกุดว่านะครับผมนะจากกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้นะ อ่านะครับ ตอนนี้ก็จะวางแผนลำดับเหตุการณ์ว่าจะทำยังไงกันต่อเนาะครับผม อ่าเดี๋ยวรอหลายๆหน่วยงานนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทาง ฝ่ายค้นหานะครับ ก็จะวางแผนประชุมนะครับ วางแผนการค้นหานะครับ ว่า จะทำการค้นหายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะทำการค้นหายังไงนะครับ นี่ เราก็ ติดตามกันไปเลยนะ
ก็มีทางนี้อีกแต่ว่าเราคาดว่าไม่น่าจะไปถึงตรงนั้นคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะมีเมื่อกี้จ่าอุ้ม เอาเรือลงไป มันจะมีไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่คาดที่
ที่ลงไปในน้ำ
ล้ำลงไปในน้ำ นะฮะ
ปลายมันลงไปในน้ำลงดินก็มี
ไม่ว่าข้างล่างลึกกันหมด
ประมาณสองสองเมตร
ประมาณสองเมตร
สองเมตร
ประมาณสองเมตร
สามเมตร
ครึ่งเนี่ยครับ
เม็ดเม็ดเม็ดกว่า
แล้วมัน แล้วจะมีพวกโขดหินด้วยนะ
โขดหิน
โขดหิน
ตรงโค้งโค้งนี้นะท่านเรือไปได้
ได้
เรือไป
ลดลงประมาณคืบหนึ่ง
นายนายครับผม ผมสอบถามหน่อยไอ้ตรงสะพานนี่นี่มันเป็นสะพานลอดป่ะ
ประมาณ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงตรงนี้เป็นเส้น
ครับสะพานลอดนี่นี่สะพาน
สะพานลอด
เป็นสะพาน
วันนี้พ่อพ่อกบไป พ่อกบไหลไปนี่มันสามารถลอดลอดไปได้ป่ะครับ
ไม่ได้ไม่ได้บางเป็นบางจุดเป็นช่วง
แล้ว มันมันจะเหลือประมาณ
เรือประมาณช่วง
ประมาณ
ประมาณวา
สองเมตร
สองเมตรนี่แหละ
เนี่ย
เพราะ
น้ำไหล
สองเมตร
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดผมไหลไปหอนี่ถ้า
ไปได้
ผมสิบ่รอดเพราะรอดไปมันอันตรายถ้าเกิดลุดเข้าไปเนี่ยอันตรายครับผมจะได้ผมจะได้ขึ้นขึ้นก่อนตรง
โอเคงั้นก็งั้นก็
ขึ้น
สะพาน
จะพิกัดตรงนี้
ตรงนี้แหละครับขึ้นตรงนี้
ขึ้นในลงไหม
ขึ้นมาขึ้นลงลงไป
แม่น
จากนี่จากนี่เท่าไหร่ระยะทาง
ข้างล่าง ประมาณ
ประมาณกิโลกว่านะครับ
แปดร้อยเมตร ประมาณแปดร้อยเมตร
แปดร้อยแหละประมาณนะ
ประมาณนี้
เอาเสียไอ้
ไม่ถึงนะแปดร้อยมันหนักนะ
เข้าไหลเข้าไหล
อ่ะนะครับจะหลังจากที่ประชุม การค้นหานะครับผมกับ ทีมมนุษย์กบนะครับเนาะ เราก็ ทีมมนุษย์กบก็จะทำการค้นหานะครับน่าจะ ค้นหา ในแนว ห้วยบางทรายนะครับผมก็จะล่องหาดูก่อนนะครับ แล้วก็จะหาน่าจะหาตรงถึงสะพานนะครับเพราะว่าจะไม่หา ให้มันไกลมากนะครับเพราะว่ากลัว ทรัพยากรเนาะเปลืองอากาศนะครับเดี๋ยววางแผนอันดับแรกนะครับแต่น้ำเราก็ไหลแรงมากเลยนะครับอ่ะ ยังไงก็รอติดตามได้นะครับผม นี่ครับท่านปลัดก็ ว่าใครจะลงน้ำ ทำการสอบถามว่าใครจะลงน้ำ
แต่ว่ามี
บ้างนะครับว่า
ใกล้สุดจะเป็น
นี่ต้องตรวจสอบสภาพร่างกายของมนุษย์กบด้วยนะครับว่าก่อนที่จะลงน้ำก็ต้องร่างกายแข็งแรงใคร ร่างกายพร้อมหรือเปล่าที่จะลงน้ำนะครับเพราะว่า
ถ้าโรงพยาบาลนะถ้าถ้าอนามัยอ่ะอยู่นี่นะ
กลุ่มนี้คือ จะเป็นอุบัติเหตุเนาะครับเนาะ ก็ต้อง
เฮ้ยอย่ามาจอดจอดขึ้นแรกเลยสามสิบ
safety นิดนึงนะครับผม
ที่จอดกัน
นะอันนี้ก็คือ
ก่อนก่อนที่ว่าบอกเลี้ยวขวาเนี่ย
คือเราตรงนี้มันไม่มีสัญญา จะเป็น
อ่ะยังไงก็ ติดตามกันไปนะครับวันนี้ภารกิจนะครับ ครับผม วันนี้นะครับอันนี้คือ จะทำการดูพื้นที่นะครับวางแผนนะครับว่าการที่ ลงไปในน้ำจะลงยังไงนะครับต้องวางแผนก่อนนะครับเพราะว่าน้ำไหลแรงมากเลยนะครับตอนนี้นะนี่
อ๋อตอนตอนนี้นะ
น้ำขึ้นแบบนี้
ฝนตกครับเมื่อคืนนี้นะ โอ้นะครับนี่
โต๊ะโต๊ะมานาขึ้นเลย
นี่ครับผมน้ำ
น้ำมาใหม่เมื่อเช้านี่น้ำ
น้ำขึ้นนะครับตอนนี้นะครับนี่ น้ำขึ้นแล้วครับตอนนี้นะดูเมื่อเช้าน้ำยัง ไม่ขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทำการ วางแผนนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับตอนนี้นะนี่
เพราะมันตกไม่เศร้า
นี่ครับ
ลอยลื่นลงไป
หลานแกนั่งอยู่ตรงนี้หลานแก
ตรงประมาณตรงนี้จะอันนี้คือคันเบ็ดคันเบ็ดที่เขามาตก
ไอ้มันเป็นโขนนี่
ใช่แล้วข้างใต้มันเป็นมันเป็นเหมือนถ้ำ
เป็นลือเป็นลือหิน
อ่าเป็นหลืบหินเป็นหลืบหินใต้ช่องตรงนี้
อย่าเข้าเบิ้งนี่ ไปก็เรียบซ้าย
ขึ้นเนาะ ซ่อน
เมื่อวานน้ำทำนี่บ่
ขัดออกขวา
ซ่อน
น้ำไหลตรง
เพราะว่านี่ซีซั่นนี้นะผมว่านี่
น้ำขึ้นได้ดิน้ำขึ้น
เออขึ้นแล้ว
ขึ้นจากเมื่อเช้านี้มั้ย
ครับครับ
ขึ้นเยอะมากเลย
ว่าหันบ่ได้ขึ้นปะนี่นี่ขึ้นนี่
อยู่ร่องค่ำไปจมมือขึ้นนี่แต่ว่ามันเป็นร้อยเลย
ไม่แล้วแต่อุณหภูมิ
แล้วแต่อุณหภูมิตัว
อันนี้อันนี้แรงขึ้นนะผมว่าเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้แรงขนาดนี้เลย
น้ำขึ้นมาอีก
คันโต๊ะฟังนี้จังเลยเขาซ้ายคันฟังนี้มีสิทธิ์เขากลางเขาออกขวา
แต่มันเป็น
อันนี้ครับอันนี้
ย่างสีย่างเมื่อบัดนี้ สีย่างเมื่อ
ลานนะบ่ครับ
บ้านไปพ่อที่บ้านมาพอดีเขาเราเอาหลานกลับขึ้นมาใหม่มองเขายันยันมันอยู่มันหนีจากพ่อมันนะครับบ้านที่บ้านมาสอนนะมาสอน
มันยังน้อยอยู่เนาะ
เรากลับมาส่งไว้นี่คือเก่า
ใครอยู่มันยังหึงเนาะมันยังหัวจักความมันยังบ่โดดใส่เนาะ
แสดงว่าแสดงว่าลานนี้คือเพิ่นหลังจากที่เพิ่นจมไปแล้ว
แม่น
แล้วเพิ่นก็มานั่งพันหน่อไม้นี่ท่าบ่มันบ่
มันมันสิฟันก่อนนั่นก็บ่จักฟันอยู่นี้
สิคิดว่าอันคุณเป็นลุงเป็นอันอันนี้นายปู่นี่อ่าลงไปเอาป่าเอาหยังแล้วเนาะคิดว่าเนาะโอ้ ก็เลยบ่ขึ้นมาจากเทื่อแม่นบ่
บ่ขึ้นมามันเลยไห้จนตาตูบตาบวม
บ่ ก็เลยย่างขึ้นไปผู้หาหาคน
หาคนก็เลยสิย่างเมื่อมันบ่เห็นแล้ว
อืม
เสียงเห็นยังเสียง
บ้านนี้ไปพ่อพวกสอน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 
สอนฮวกบ่
เขาเลยเอากลับมาส่งเขาอยากมันหนีจากพ่อใหญ่มันนะจากปู่มันเอากลับมาส่งไว้นี่อีกนะบ่เข้าใจว่ามันตกนะ
แต่คนผัดเบาสื่อสารบ่ได้เนาะสื่อสารบ่ค่อยนั่นปานใด
น้อยเนาะห้าปี
เออ โอ้
แล้วก็มีคนพาเรามาแบบ
ครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์นะครับที่ถามจากผู้ใหญ่นะ นะนะครับผม เดี๋ยวรอท่านนักประดาน้ำนะครับที่จะ ลงไปค้นหานะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ น้ำขึ้นนะครับ น้ำเชี่ยวขึ้นนะครับแรงขึ้นนะ แต่ว่าน่าจะมีปัญหาในการ ค้นหาแน่นอนนะครับเพราะว่าระดับน้ำตอนนี้ฝนคือ เป็นฤดูฝนนะครับพายุเข้านะตอนนี้นะครับ นี่ ครับนี่นะครับผมสิ่งที่ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็ เป็นความเชื่อนะครับ นี่ต้องขอ เจ้าที่นะครับหรือว่าให้เปิดให้พบเห็นนะครับ จะเห็นเป็นยังไงก็ขอให้เห็นนะครับอันนี้คือแต่งคันห้าถือว่าเป็นคันห้านะครับผม เนาะเพื่อการค้นหา ให้เจอนะครับ นี่อันนี้คือ ต้องทำทุกวิธีทางนะครับ เพื่อให้เจอนะครับ
ตามความเชื่อ
ครับผม อ่ะนะครับนี่ นี่นะครับ ชาวบ้านก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้นะ ขอให้เจอนะครับผม ครับ นะครับ เดี๋ยว ทีมงานมนุษย์กบนะครับ ก็จะทำการ ไปค้นหานะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า ภารกิจวันนี้นะครับ จะประสบประสบ สำเร็จหรือเปล่านะครับ นี่แต่ว่าดูจากสถานการณ์ก็ลำบากมากนะ น้ำ เชี่ยว แรงมากเลยครับผม ไป นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการ นักประดาน้ำมนุษย์กบนะครับ ก็จะลงทำการค้นหานะครับ ไปแล้วเราลงไปดูพร้อมกันนะครับว่า จะ ทำการค้นหายังไงนะครับ ผมไปดูกันนะไป นี่นะครับ
ลงมา ช่วยน้องพระอีกรอบนะครับ จุดนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ วันนี้เนาะภารกิจของเรานะครับ เดี๋ยวทำการวางแผนนะครับผม
มาโย่มา พวกเราขาวพวกมาบวม
นี่ครับทำการเช็ค ถังออกซิเจนนะครับว่า ผ่านหรือเปล่านะครับ พร้อมที่จะลงน้ำหรือเปล่านะครับนี่ถังออกซิเจนก็พร้อมนะครับ ตอนนี้นะ เจ้าหน้าที่ก็พร้อมนะครับ ตอนนี้ อ่ะนะครับนี่ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับจากมุกดาหารนะครับ นักประดาน้ำจากมุกดาหารนะครับ ตอนนี้มนุษย์กบนะครับ ก็มาร่วมสมทบนะครับ เพราะว่าภารกิจครั้งนี้ถือว่าเป็นภารกิจใหญ่นะครับ เพราะว่าน้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ นะนี่พร้อมกันครับผม โอ้นะครับ นี่ เจ้าหน้าที่จากมุกดาหารมาบอกว่า จะมีเรือนะครับของป้องกันภัยจังหวัดมุกดาหารนะครับ มาสมทบอีกทีนึงนะครับ เพื่อ ล่องในลำน้ำเลยนะครับ จะมีเรือป้องกันภัยนะครับ ผมจะมาสมทบอีกทีนึงนะ นี่คือเป็นแผนสองนะครับ ที่จะ ทางนู้นก็ได้เสียงทายแล้วก็ขอนะครับ ผมขอให้พบเจอเนาะ เจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ เริ่มแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการ ลงค้นหานะครับนี่ก็พร้อมแล้วนะครับ เช็คดูว่าระดับน้ำแรงแค่ไหนหรือว่า สภาพ ห้วยเป็นยังไงนะครับประสบการณ์ของพนักงานนะครับเจ้าหน้าที่น่าจะรู้นะครับผม นี่เราก็รอเชียร์รอลุ้นกันนะครับว่า เป็นกำลังใจให้เนาะ
เออก็ได้ที่สีชมพูหวานเดียวเลยวะ
นะครับนี่
ห่วงยางก็บ่ออกแน่อยู่ท้อง
ชุดหนึ่งก็ได้ทำการลงไปค้นหาแล้วนะครับ จะมีทีมดำลงไปสองท่านนะครับ แล้วก็จะมีทีม จะค้นหานะครับน่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับที่จะค้นหาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะ เพราะว่าคนที่พัดลงฝั่งนี้นะครับต้องหาฝั่งนี้นะครับผม ลงไปด้านล่างน่าจะเป็นรอยคดเคี้ยวนะครับ นี่นะครับทีมค้นหานะครับก็ได้ลงทำการค้นหา น่าน่าจะอยู่บ่ายโมงตรงนะครับที่ลงไปนะครับชุดแรกเนาะ จากที่สังเกตนะครับ
พี่ถ่ายคลิปให้หน่อยครับ
จากที่สังเกตนะครับเพราะว่า
ถ่ายคลิปให้หน่อยถ่ายคลิปให้หน่อย
จากที่สังเกตนะครับน้ำแรงมากเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ ทำการลงไปครั้งแรกนี่ระดับน้ำคือ แรงมากเลยตอนนี้นะครับนี่
ขึ้นไหม
แต่ว่าสุดนะ ย่ำไหมกันว่ามั่นใจย่ำไหม
นี่นะครับ
เพิ่นตัวใหญ่ป่ะครับ
น่าจะ เท่าไหร่ผู้ใหญ่ ร้อยหกสิบมั้งร้อยไม่แน่ใจ
ควบควบควบหนาหน่อยไหมควบ
ความหนาผมก็ไม่เคยเห็นตัวเหมือนกันครับ ผู้ใหญ่อยู่ไหนอ่ะมีญาติไหม
น่าจะร้อยห้าสิบห้าสิบห้าถึงหกสิบนี่แหละเราคุณเขายังกินอ่ะคุยหุ้นนี่เสียเหลือเนี่ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ประมาณ
นี่นะครับก็สัมผัสนะครับว่า ว่าเป็นยังไงหรือว่าสัมผัสอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะเจ้าที่สัมผัสอะไรนะครับ หลังจากที่ทำการค้นหานะครับ
เขาสั่งข้าวกล่องมาให้เจ้าที่ชาวบ้านแย่งกินหมดแล้วเหรอครับ อ๋อยังเหลืออยู่ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะเจ้าที่จะลงไปอีกนิดนึงนะครับผม
ความใหญ่ความอ้วนความหยัง
คนไหมครับนะ
คุณใหญ่อ้วนบ่ น้ำหนักเขาน่าจะประมาณ
ครับนี่บอกข้างหลังครับข้างหลัง ความหนาความใหญ่
เออ
ท่านท่านถอยห่างหน่อยได้ไหมครับอันตรายครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวดูเจ้าที่นะครับผมว่า เป็นยังไงนะ
มันติดหัวนี่นะเนาะมันต้องได้หัวเนาะ
นี่เจ้าหน้าที่ ก็น่าจะ สัมผัสเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม บอกว่าสัมผัส เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ อ่ะทีมประดาน้ำลงไปอีกรอบนี้คือจะไปดูจุดเดิมนะครับที่สงสัยเมื่อกี้นะครับผมว่า อ่า เป็นอะไรนะครับ ตรงจุดด้านล่างนะครับผม
มีใครประสานตำรวจยังครับนี่
เดี๋ยวลงไปดูนะครับ โอ้เจอแล้วครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้เจอแล้วครับผมเจอแล้ว
โอ้สาธุสาธุ
โอ้นี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
ดึงเชือกเลยครับดึงเชือกเลยเดี๋ยวค่อยๆช่วยกันครับ
นี่ครับเจ้าหน้าที่เจอแล้วนะครับผมด้านล่างนะ
ฝั่งนี้ก็ได้ครับ
อืม
นี่สงสัยแกจะขึ้นฝั่งนี้ดูด้วย
ครับผม นี่ครับผมเจอแล้วนะครับผมก็ไหลไปไม่ห่างนะครับ
ปล่อยเข้าตรงนี้เลยนะครับ มานี่เลยมานี่เลย
เจอแล้วครับผมโอ้ จากภารกิจที่ หลังจากที่เจ้าที่ลงไปนะครับก็ไม่นานนะครับ ก็เจอแล้วนะครับลงไปประมาณสองครั้งนะครับแสดงว่า ไม่ได้ไหลไป
ขึ้นคนเห็นยังไง
ครับ ขึ้นคุณครับขึ้นเห็นขึ้นเห็นครับเดี๋ยวบอกให้ดึงเชือกนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ดึงเชือกขึ้นนู่นแล้วครับ ตัวนี้เป็นข้อไผ่มันขึ้นยากครับมันมีหนามครับผม
อ๋อ
เลย
เดี๋ยวจะดึงขึ้นไปด้านบนเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนนะครับผมไป อันนี้เข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะดึงขึ้นไปด้านบนเนาะโอ้ หลังจากที่ตามหาเมื่อแต่เมื่อวานนะครับ หลังจากเจ้าหน้าที่ประดาน้ำได้มาค้นหาก็เจอแล้วนะครับผม
เจ้าหน้าที่นะครับ
อ่ะ เราไปดูกันนะครับ อืมนะครับ ในที่สุดก็เจอจนได้เนาะ นี่ หลังจากที่หาไม่นานนะครับก็เจอแล้วเนาะ
เราว่ามันบ่ไปไกลเหอะหลายปานนี้เราสิไปไสไกล
นะครับไปเลยครับผม อืมนะครับผมก็ถือว่าเป็นความโชคดีอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราได้เจอแล้วเนาะ นี่ อ่ะนะครับผม เราก็จะทำการ เอ่อ เจอแล้วนะครับตอนนี้เนาะ อ่ะนะครับผม เราก็ช่วยกันนะครับ นี่ชาวบ้านก็ช่วยกันนะครับผม โอ้ นี่ทำการค้นหาประมาณบ่ายโมงนะครับตอนนี้ก็ น่าจะประมาณสิบห้านาทีนะครับก็เจอแล้วนะครับ โอ้นี่ครับ ตรงจุดนี้ ตรงนี้ นะครับ นี่ทีมงานเราก็ พา กันดึงขึ้นนะครับผมนี่ เจ้าหน้าที่ก็ ช่วยกันนะครับผม อ่ะนะครับก็ถึงแล้วนะตัวนี้นะครับผม โอ้นะครับ นี่ เราได้เจอแล้วนะครับผม โอ้นะครับ
เดียวจนได้เหรอวะเนี่ย
อ่ะเราเห็นแล้วเนาะ
เสือกมาผูกกันหน่อย
ถือว่าไปไม่ไกลนะครับผม เราก็ใช้เชือกนะครับผมอันนี้ อ่ะพรานต่ายจะไม่บรรยายมากนะครับจะ เอ่อ
เตรียมดักเตรียมดัก
ให้ ภาพบรรยายเองนะครับ โอ้นะครับ เห็นแล้วเนาะ
กล้องกล้องดึงลากไปมองกัน ลงน้ำหนึ่ง เดี๋ยวดิ
ปาถึงปาถึงดึง
เราจะได้ดึงขึ้นไปนะด้านบนนะครับผม แต่ว่าจุดนี้คือ ลื่นมากเนาะไม่ไม่น่าคนพัดตกลงไปนะครับ
เจ้าถือขาอะไรกูกับเจ้าถือมือตัว
นะเราเห็นแล้วนะครับผม
ว่า เอาไปหันไปหัน
แต่ว่ารู้สึกว่ามีกลิ่นนิดนึงนะครับ เริ่มมีกลิ่นนะครับส่งกลิ่นแล้วนะครับพรานต่ายได้กลิ่นนะ
ขา คือบนติงขาเหรอ
นี่
ขาบักตายังคือบนติง แข็งกระโดดอยู่
โอ้นะครับ นี่ครับ
น้อยเดียว
อืมนะครับ เจอแล้วนะครับผม อ่ะนะครับผม นี่นะครับผมนี่ เห็นร่างแล้วนะครับตอนนี้นะ เราก็พยายามอยู่ใกล้ๆนะครับผม ซึ่งที่ผู้ที่ตกลงไปก็น่าจะเป็นโรคประจำตัวด้วยนะครับ เออ
มันติดเบอร์แต่เกียร์ที่อยู่รถแกที่โล่งเลย ครับขออย่างครับ โคตรจะว่า ขาบักตา
โอ้นะครับ
มันเป็นเจ้าคือขาบักตาเพราะดึงเจ้าดึงบักตามาใส่บักตาไปหนาแตกอยู่
ครับผมได้ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้นะ
มันนำเลย
ได้พบเจอแล้วนะครับ นี่
หัวเราไปทางบุญ
โอ้นะครับ
หัวเราหันหัวไปมันเพราะว่าเข้าไปนะ
อืม
ที่เราหันหัวไป เรา
เจอแล้วนะครับ
ขาไปกูจับขาเศร้า
ตอนนี้เวลาก็ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับผมก็ได้พบ ร่างท่านเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะ
หัวป่ายังมือขึ้นน้ำยัง ดึงขึ้นมาได้ยังมือขึ้น
ป้าจะได้ขึ้นทางคือเกิดไปในแบบ ป้าเข้าถ่ายรูปแล้วก็ออกมือ ยิ้วเขา
อ่ะต่อไปก็น่าจะเป็น เจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ฝ่ายชันสูตรนะครับเดี๋ยวมานะครับเจ้าที่พยาบาลเนาะ นี่ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่นะครับจาก กู้ภัยนะครับอโศกนะครับทีมงานนะครับผม จากอำเภอ สมเด็จนะครับผมโอ้นี่ครับนี่เจ้าหน้าที่เรานะครับเก่งมากเลยนะครับถือว่าเจ้าที่ประสบมีประสบการณ์มากเลยนะครับผม
หัวหน้ากีบอกกันนะ หัวหน้า ครับ หลบภัยแล้วผมหลบภัยแล้วครับ
พรานต่ายก็ไม่ขอเข้าไปใกล้ๆนะครับผมเพราะว่า มันเป็น
เอามาช่วยเราลุงเนอะ
นี่นะครับผมก็ ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับตอนนี้นะจากทีมค้นหานะครับ กู้ภัยนะครับผมอโศกนะครับจากอำเภอสมเด็จนะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆหน่วยงานนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับวันนี้นะ
ขอพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ด้วยครับ
อ่านะครับผม
เส้นทางลำเลียง อันนี้มันขั้น
คือพี่ครับไปพี่ครับ
เราไม่ขออยู่ใกล้นะครับผมเพราะว่า ไม่ขอรบกวนเจ้าหน้าที่นะครับ อืม
เก็บเลยเก็บเลยนี่นะ
ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับผม อ่ะนะครับ หลังจากนี้ก็เนาะอย่างที่บรรตายว่านะครับรอ รอ เจ้าที่นะครับตำรวจเนาะเข้ามาชันสูตรนะครับอีกต่อไปนะครับพยาบาลเนาะ อ่ะ ถือว่าภารกิจสำเร็จนะครับผม
เออพังแดง
อ่ะนะครับชาวบ้านที่มาให้กำลังใจนะครับวันนี้ก็ถือว่า ค้นหาสำเร็จนะครับ ทุกคนเนาะที่ ไม่ว่าหมู่บ้านนะครับผมทั้งตำบลเลยนะครับมาวันนี้นะ ไม่ใช่แค่หมู่บ้านหมู่บ้านเดียวนะครับ จุดที่เกิดเหตุจุดนี้ก็คือ ที่บ้านฝั่งแดงนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับอ่ะ ก็ขอขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับผม นี่นะครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าที่จากจากใสนะครับผม อ่า
อโศกสมเด็จกู้ภัยกุดว่าครับผม
อโศกสมเด็จกู้ภัย
อโศกสมเด็จและกู้ภัยกุดว่า
นะครับที่มาช่วยเหลือในวันนี้นะครับผมขอบคุณขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ นี่ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่มาวันนี้คือลำบากแน่ครับวันนี้นะ นะครับ อ่านะครับภารกิจของเราวันนี้นะครับนะครับผมก็ได้ค้นหาเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็เจอนะครับใช้เวลาแค่สิบห้านาทีนะครับผมก็ค้นหานะครับเพราะว่าน่าจะเข้าไปอยู่ในฝั่งนะครับลักษณะก็น่าจะ คว่ำหน้าอยู่นะครับ อ่ะนะครับผม อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะครับผม อ่าขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม